สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม VALORANT part ที่เก้ากันแล้วไม่เราใช้รับชมกันเลย
Watch those toxins this time. Not breathing in that crap again.
โอเค ครับ วันนี้อ๋อโอเคโอเควันนี้เราก็มาเลยโดยที่เล่นตัวละครตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมผมว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เดินแบบเดินเสียงดังสุดในทีม
Enemy spotted.
รอครับ
One enemy remaining.
Fires out. Hope you find peace.
ตายไปแล้วทำไมมันไม่เห็นลงให้อะตอนนี้ผมงงกับ skill ครับถ้าเงียบไปก็ขอโทษด้วยมันคืออะไร skill เนี่ยอะไรเนี่ยคลิกขวาอ๋อเดี๋ยวลองดูใหม่ลองดูใหม่เดี๋ยวลองดูใหม่ครับคลิกซ้ายเพื่อติ๊กแล้วคลิกขวาเพื่อลงโอเคเข้าใจง่ายดีนี่
Smoke's down. See ya.
มาทางนี้ครับ
Smoke's down.
One enemy remaining.
On the money.
โอเค
Let's ruin their day.
ก็ถือว่าชนะง่ายอยู่ครับ เออ พอใช้ skill ไปแล้วโอเค ก็ไม่ได้แย่ มั้ง ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ จริง ตัวนี้เสียงเท้าดังครับ ผมเคยได้ยินเสียงเท้าอยู่โคตรดัง อันนี้เป็น skill หมอก โอเค รู้แล้ว
I'm coming for you, Sabine.
ตัวละครนี้ผมไม่ค่อยชอบอะ ไม่ค่อยชอบตรงมือมันนี่แหละ
Smoke's down.
Headshot.
Carrier's down.
ระวังไว้ก่อนครับ
Smoke's down.
Spike planted.
อุ้ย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 
Smoke's down.
One enemy remaining.
Open up the sky!
ตัวนี้ผมว่าสุดยอดครับ เป็นตัวที่ป้องกันระเบิดได้ดี อันตีใหญ่นี้คุณเก็บไว้เลย ย้ำไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้า อย่างกับผม อันนี้ผมไม่รู้ไง ไม่รู้คือคนไม่ผิด ชิมิ อาจจะใช่ เพราะร้านกาแฟนี้คุ้นๆนะ มีครับ ร้านกาแฟอย่างนี้มีในโลก แต่ประเทศไทยน่าจะไกลจากที่นี่ ไปหาเพื่อนกัน
Smoke's down.
Get out of
สมองปิดทางขวาให้เพื่อนครับ
Here comes the party!
Smoke's down.
ทางซ้ายมีตัวหนึ่งครับ
One enemy remaining.
Hot shot. That's a lot of them.
It's hard not to play with my food.
เสียงเดินจ๊อดแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะถ้าเสียงน้ำแปลว่าเขาอยู่ในอุโมงค์ครับ แต่ถ้าเสียงอย่างอื่นนี่ผมก็ไม่รู้ครับ ไอ้จอแจ๊จอแจ๊นี่เสียงน้ำไอ้เวลาเดินครับ เสียงอื่นไม่รู้จริงๆ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำนี่ท่อเสีย ท่อน้ำทิ้ง เป้าแบบนี้ก็ปรับได้ครับ เป้าทุกคนเราสามารถเห็นว่าเขาปรับ ยังไง
Go, keep it up.
แล้วแต่คนถนัดครับ บางคนก็ปรับเป็นจุดเดียว ไม่รู้ปรับเป็นจุดเดียวได้ไหมนี่คิดเรื่อง อ๋ออ๋ออ๋อ
Stim beacon here.
Fire in the hole!
Enemy spotted.
Carrier is killed.
Smoke's down.
ทางนี้ครับ
Smoke's down. Got the spike.
Healer down.
Off your feet!
Last player standing.
Molly!
Thirty seconds left.
My ult's not ready. Stim beacon down.
ย่องครับ
Ten seconds left.
Spike planted.
เงียบๆไปครับ
One enemy remaining.
Gotcha. Out of charges.
รอครับ อือหือ อยู่ด้านบน พลาด ผมพลาดเองครับ พลาดเกมแรก
I need a drop.
Need a drop. Thanks.
ซื้อปืนอะไรดี ปืนนี้กว่าเราถนัดครับ อันนี้น่าจะบัฟนะ เต็ม ติดตั้งกดยิงเพื่อวาง เรียง
Hold them under.
อะไรเพิ่มประสิทธิภาพอะไร
Enemy spotted.
What a way to die. One down.
One enemy remaining.
Open up the sky!
ทำสุดยอดเลยฮะ
Who else is having a great time?
เกมนี้ผมว่าเขาทำสุดยอด ดีนะทำอะไรแบบเมื่อกี้ผมลองกดอันตีแล้วเลื่อนเมาส์ดู
Just me.
มือทางซ้ายเขาหันทางเออทำดีครับเกมนี้ คอมสเปคต่ำจะได้ คอมสเปคต่ำเล่นไม่ได้ ถ้าเล่นได้น่าจะหนุก เพราะคนต้องเล่นเยอะแง่เลยเกมนี้ เห็นเขาบอกเกมนี้สเปคต่ำอยู่ครับ ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็ลองโหลดมาลองลองดูถ้าแหลกก็
Joke's over!
เรื่อง
You're dead!
Enemy spotted. Enemy spotted.
Enemy spotted. Enemy spotted. Watch this!
Down.
Our carrier's down. My ult's not ready. Stim beacon here. Still got it.
One enemy remaining.
หืม พลาดครับ
Last player standing.
โอ้พลาด พลาดอย่างแรง อืม
No charges left.
สุดยอด คนนี้ก็ฟังเสียงเท้าเป็นครับ เอาปืนอะไรดี เอาปืนอื่นบ้างดีกว่า นี่เลยจัดให้ นี่ปืนพกพร้อมครับ ชักพร้อม เอ้ยไม่ใช่ ชักปืนนะเออ ชักอย่างอื่นไม่ใช่นะ
Light 'em up. Smoke's down. Out of here. Molly.
เฮ้ย หลัง
Don't get in my way. Spike planted.
ตัวนี้ตนพื้นที่เก่งครับตัวเนี้ย
You will not kill my ally.
ผมพลาดเอง ครับ
Careful now.
One enemy remaining. Last player standing.
They're supposed to be fighting back, right?
ผมพลาดเองอะ
Need a drop.
พลาดอย่างแรง หลักๆเลยก็คือตรงจุดนี้ กับแบบ
I'll take everything from them.
อะไร
Enemy spotted.
Smoke's down.
Enemy spotted.
Smoke's down.
Dead fool.
One enemy remaining.
Three down.
เขาไม่คิดจะวางระเบิดเลยครับ
Smoke's down.
Spike planted.
Molly.
What a way to die.
เขาเดินแบบไม่กลัวไฟเลย กลัวไฟกันบ้าง
Last round in the half.
เอาดีๆ แหละ
Can't take anything with us after this. Go for broke. Anyone have funds to spare? Anyone have funds to spare? Thank you.
Gonna burn you up, Phoenix. Joke's over! You're dead! Get out of here!
Smoke's down.
Don't get in my way!
Come on, let's go! Enemy spotted.
Spike planted.
โอเค
Enemy spotted.
Welcome to my world.
Last player standing.
โอ้โห
Ouch.
เห็นได้ไงอะ โอ้โห ไอคนเปิดสิ่งยังมองยังไม่เห็นเลยเนี่ย
You want me serious?
Switching sides.
You got it.
สลับทีมนะครับ
Reloaded.
ฝ่ายป้องกัน ลองซื้อปืนนี้เล่นดูครับ ปืนนี้ผมว่าคล้ายๆ ไม่คล้ายแมกนัมอ่ะ เพราะปืนนี้มันนิ่มมาก นิ่ม รอครับ เห็นไหม มือนี้ก็นั้นด้วย โชว์แวบ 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 ถูถูถู ขอหวย ไม่ใช่
They're not gonna get an inch.
Smoke's down.
Multiple enemies spotted.
Enemy spotted. Enemy spotted.
เดินย่องๆครับ
Spotted.
Goodbye.
Multiple enemies spotted.
Spike planted.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ย เกือบไปแล้วครับ ปืนนี้ยิ่งไม่ถนัดอยู่ด้วย ถ้าเป็นปืนเนี้ย
Day is almost ours. Take it.
Reload him.
ครับ
Reload him.
ไม่รู้เลยจะเอาอะไร โอ้ย ตกเลือดลด
They don't have a chance.
Smoke's down.
Enemy spotted.
Enemy spotted.
อื้อหือ เพื่อนสู้ๆ
Spike spotted.
One enemy remaining.
Look sharp.
ลองเล่นลูกซองดูครับ ไปจ้างไงไปไม่ เป็นเลย
There can only be one hero.
Defenders win.
Oh man, I was just getting warmed up.
โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย